สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรมอัปเกรดสกินนะคะ เราจะมาดูกันดีกว่าว่า เปลี่ยนจากสกิน Heroic เนี่ยนะคะ เป็นสกิน Ultimate แล้ววันนี้นะคะก็จะมี login นะคะ รับเหรียญอัปเกรดฟรีด้วยนะ แล้วก็สามารถใช้ไอเทมเหรียญเนี่ยนะคะแลกเป็นเหรียญอัปเกรดได้นะตั้งแต่วันที่ 22 มีนาจนถึงวันที่ 5 เมษายนนี้นะคะ กิจกรรมนี้นะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาสอนรับฟรีด้วยนะ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดกิจกรรม ROV อะไรใหม่ๆนะ เดี๋ยวเรามารับเหรียญ login กันไปแบบฟรีๆนะคะ
ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที
Golden เติมเกมเติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำนะ ID skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID นะคะ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดีรีวิวเยอะนะคะ ทุก ID มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ID ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ
มาตรงนี้นะทุกคน กดมาตรงนี้ตรงรูปรถเข็นนะคะ จะเจอกิจกรรมคำว่าอัปเกรดสกินนะ ทุกคนเข้ามา login ให้มันครบตรงนี้นะคะ 10 วัน แล้วก็จะได้เหรียญอันนี้ทุกวันเลยนะ แล้วก็มีกิจกรรม login ตรงนี้นะคะ เป็นกล่อง login นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเปิดให้ลุ้นว่าจะได้กี่ชิ้นนะเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยนะ กล่องอยู่ไหนเนี่ย นี่กล่องนี้นะคะ ปึ๊บ อุ๊ยทำไมได้เยอะจัง เราได้ตั้ง 50 ชิ้นนะ นี่ได้ตั้ง 50 ชิ้นนะคะ เราอยากเห็น ตอนนี้เหรียญอัปเกรดเรามีอยู่ 52 ชิ้นนะ อีก 2 ชิ้นก็คือมาจากกิจกรรม login ที่แบบว่าให้ login ทุกวัน อันนี้ก็จะเป็นเมื่อกี้เป็นกล่องนะ ทุกคนกดมาตรงร้านค้านะคะ กดมาตรงไอเทม ตรงนี้นะคะจะเป็นเหรียญ login ลดราคานะ ซึ่งมันจะมี 2 เหรียญนะ มันจะมีเหรียญเงินกับเหรียญทองนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในกิจกรรมนะว่า แต่ละเหรียญเนี่ยใช้ยังไงนะ แต่ถ้าใครอยากซื้อก็ได้นะ ตรงนี้แต่เราจะไม่ซื้อนะ เพราะว่าเราจะซื้อตรงนี้นะคะ ตรงเหรียญนะจะเป็นกล่องให้สุ่มเหมือนเดิมเราก็จะซื้อไปเลยนะคะ 5 กล่อง จำกัด ID และจำกัด ID ละ 5 กล่องเท่านั้นนะทุกคน เราจะเปิดไปนะว่าจะได้กี่ชิ้น เอ้ย เราได้มาทั้งหมด 16 ชิ้นนะ ก็โอเคนะ ตอนนี้เรามีอยู่ 16 ชิ้นกว่าๆนะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตากิจกรรมกันเลยก่อนที่จะไปดูกิจกรรมนะคะ คือเราลืมว่ามันมีตรงนี้นะ เป็นโปรโมชั่นเติมคูปองนะคะสำหรับใครที่จะเติมคูปองนะคะ แนะนำว่าให้เติมให้ครบราคา 199 นะคะ เราก็จะได้เป็น skin มาด้วยนะ แค่เติมเฉยๆก็ได้แล้วนะ ก็จะได้เหรียญเงินเหรียญทองแล้วก็คัมภีร์อะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ หน้าตากิจกรรมนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรากดยอมรับไปก่อนนะ ก็จะเป็นแบบว่าหลังจากที่เลือกดีลแล้วตึ๊ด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  ก็กิจกรรมก็เหมือนเดิมนะทุกคน เหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือไม่มีอะไรมากนะคะ นี่ ตึ๊ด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 ขออนุญาตแคปภาพไปนะว่า ประมาณนี้นะคะ ประกอบปกคลิปนะ อันนี้ก็จะเป็น skin ตรงนี้นะ เราจะสามารถ refresh ได้นะคะ จนกว่าเราจะพอใจ พอใจนั่นเอง ตอนนี้นะคะ เราต้องใช้แบบ ไอ้พวกเนี้ย เนี่ย คือเราต้องมี skin ที่จะอัปเกรดก่อนนะ แบบว่าพวก skin limited แบบ limited เขียวแบบ skin ราคาถูกๆ อะไรประมาณนี้นะคะ เอ้ย อันนี้เทลสามารถอัพจาก limited จาก skin นี้นะคะ จากเทล Kingdom ไปเทล Ultimate ได้ แล้วก็ต้องใช้นี่ 100 คูปองที่ยังขาดไปก็คือ 400 กว่าคูปองอะ่ะ โอ้คุ้มปะเนี่ย กิจกรรมนี้บางคนก็คุ้มนะ ต้อง refresh ดีๆนะคะ ถ้ายิ่ง refresh อะมันก็จะแบบว่าได้แบบว่า skin ใหม่เป็น skin ที่ถูกอะไรประมาณนี้นะ คือตอนเนี้ยคืออยากรู้ว่า แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมนะคะ ประมาณนี้คือเรา อุ้ยอันนี้ก็จะเป็นจากลิกเตอร์นะคะนี่เอา limited นี้จาก skin นี้มา skin นี้ราคา 160 คูปองนะ ตอนนี้คูปองไม่พอ แล้วก็ยังขาดเหรียญอัปเกรด limited ด้วย เราต้องดูนะว่าเหรียญเงิน อันไหนเหรียญทอง เหรียญทองก็ต้องจ่ายเพิ่มนะ อุ้ยเราอยากได้ skin Butterfly Ultimate มากๆเลยอ่ะ โอ้โห คูปองไม่พอนะคะ เศร้าจัง ไว้เจอกันสิ้นเดือนแล้วกัน <laughs> อันนี้ อุ้ย อุ้ยทำไมมันซ้ำอ่ะ เออ นี่ ทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูความต่างนะ ว่าถ้ามันซ้ำมันจะเป็นยังไง ก็คือทุกคนเห็น Butterfly ปะ มันจะเป็นแบบว่า คือพูดว่าไงดี มันจะเปลี่ยนแบบว่า ถ้ายิ่ง refresh ไปนะคะ เราอาจจะได้คูปองที่ราคาถูก แล้วก็จะ refresh skin ที่ใช้แลกเปลี่ยนอัปเกรดด้วยนะ อย่างเช่น อันนี้ก็จะเป็น Butterfly Kingdom นะคะ โดยใช้ราคาเท่ากันเลยนะ แต่มันก็แล้วแต่นะว่าเราจะเลือกเป็น skin อะไรที่เราจะเอาไปอัปเกรด อันนี้ Butterfly Kingdom อันนี้จะเป็น Butterfly Floral Part นะคะ แบบ Frozen นะ ประมาณนี้นะคะ ที่เหลือก็จะเป็นแบบว่า skin Limited เป็น Ultimate คือก็อยากรู้นะว่าจะคุ้มไหมเนี่ย เดี๋ยวคิดก่อน ประมาณ 300 ค่า skin ก็คุ้มอยู่ถ้าไปซื้อ skin ราคาจริงๆนะทุกคนในกิจกรรมนี้นะ ถือว่าก็โอเคเลยแหละ วิธีเล่นนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เล่นให้ดูนะ เพราะว่า เงินหมดนะคะ คูปองหมดแล้วอ่ะ โอ้โห เสียดายจัง วิธีเล่นนะคะ ก็ง่ายๆเลย ทุกคนก็ ตรงนี้ก็แลกไปแค่นี้เอง สำหรับใครที่แบบว่า อุ๊ย ฉันขี้เกียจแบบไปหาซื้ออะไรประมาณนี้นะคะ ก็กดติ๊กตรงนี้ไปเลย กดติ๊กไอ้ตรงเนี้ยที่แบบว่า จะเอาเหรียญอัปเกรด skin เพิ่มนะคะ ที่มันขาดอยู่นะ เราก็สามารถซื้อภายในร้านค้ากิจกรรมได้เลย แล้วก็เติมคูปองให้ครบนะคะ แล้วก็กดอัปเกรดสกิน สกินที่เราอัปเกรดไปนะคะ ก็ ไอ้ skin นี้ เตียวเซียนผมสีเขียวก็จะหายไป แล้วก็จะได้ skin ระดับ Ultimate มาแทนนะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับกิจกรรม ROV คลิปนี้นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะ หากจะไม่ได้มารีวิวแบบว่าซื้ออะไรให้ดูนะ เพราะว่างบหมดจริงๆนะคะ ทุกคน อาจจะเป็นแบบว่าแค่อธิบายกิจกรรมสอนรับเหรียญฟรีอะไรประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ